เดฟไซเคิล
เคฟของร้านก้านะครับ กล้าสมชื่อหรือเปล่า เสียงมาแต่ไกลครับ
สี่ประตู สี่ประตูสี่ประตู
เสียงมาแล้วครับ
เทปสี่
มาเลยครับมาครับ จัดมาครับจัดมา
เคลียร์รถก่อนเคลียร์ข้างก่อน
เคลียร์ครับเคลียร์ครับ เคลียร์ด้วย จัดไป
เบิ้ลเรียกก่อน เบิ้ลเรียกเป็นหนึ่งรอบที
นะครับ จัดไปครับ จัดไปครับ เดี๋ยวแล้วครับเอา ไม่มีสาวๆปล่อยรถเลย
<laughs>
มายังไงกันเนี่ย
อะไรเนี่ย
ขาดสาวๆครับ
เออ
สาวๆไม่มาเลย
เสื้อลงเสื้อใน
เฮ้ยเยี่ยวเร็วๆหน่อยเดเดินข้ามถนนเขาแข่งรถกันไม่รู้เรื่องเลย
ขอไปท้ายแท็กไปท้ายแท็กไปท้ายแท็ก้
โอ
ขอเฟอร์
มา เอาจัดไปเบิร์นกันไป รอถ่ายอยู่เนี่ย
ลงจานเรื่องก่อน
แม่งก็ไม่ออกมาสักที จอดซะแล้วเอา
มาแล้วมาแล้ว
มา จัดไป แรงจริง